การมาเที่ยวที่จังหวัดสระบุรีเนาะอ่าก็มาที่น้ำตก เจ็ดสาวน้อย ของอุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่เนาะอ่าเป็นอุทยานเดียวกันกับเขาใหญ่เนาะอ่าก็วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปรีวิวข้างล่างดูว่า น้ำตกอ่าสวยขนาดไหนน้ำตกเจ็ดสาวน้อยขึ้นชื่อของจังหวัดสระบุรีนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกัน น้ำตกชั้นที่สามนะครับของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ
น้ำตกเจ็ดสาวน้อยตั้งอยู่ในเขต อำเภอมวกเหล็กของจังหวัดสระบุรีเนาะก็เป็นน้ำตกเจ็ด เจ็ดชั้นอ่าโดยชั้นที่หนึ่งจะอยู่สูงกว่าเพื่อนเนาะก็ไหลลดหลั่นลงมาเรื่อยๆอ่าก็ไม่เหมือนกับน้ำตกที่เคยไปเนาะอ่าพอน้ำตกชั้นที่หนึ่ง อ่าจะอยู่บนสุดอ่าส่วนที่เคยไปน้ำตก ชั้นที่หนึ่งจะอยู่ล่างสุดเนาะก็สำหรับใครที่มาท่องเที่ยวก็สามารถลงเล่นน้ำได้ในชั้นที่หนึ่ง กับชั้นที่สามเนาะค่าเข้าสี่สิบบาทนะครับ
อ๋อชั้นที่สี่ยางนาครับ มันจะมีต้นยางนาเนาะก็เลยชั้นที่สี่จะมีชื่อว่าน้ำตกยางนา ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนาะชั้นที่ห้า โอเค ที่หกเนาะ น้ำมันจะลึกเนาะอ่าก็ไม่เหมาะแก่การลงเล่นเนาะ อ่าก็จะพาชมบรรยากาศน้ำตกเจ็ดสาวน้อยชั้นที่เจ็ดนะครับ
ถ้าข้ามฝั่งไปก็จะมีคาเฟ่เล็กๆ
เอ่อ อ่าข้ามฝั่งไปจะเป็นร้านคาเฟ่มองเห็นไหมเนาะ
แงน
อ่ามองเห็นไหม เอ่อจะสังเกตเนาะจะเป็นร้านคาเฟ่ ไหม
ร้อนร้อน
เออ นี่นะครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ครบเจ็ดชั้นแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป อ่าตอนนี้ยังไม่มีรีวิวชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนาะเรามาถ่ายชั้นสามเลยเดี๋ยวชั้นหนึ่งกับชั้นสอง จะลงให้ดูอีกทีนึงนะครับขอบคุณมากครับ